ท่ามกลางอากาศหนาว จะต้องหาเสื้อผ้าสร้างความอบอุ่นให้กับน้องหมา นี่เป็นเสื้อผ้ากันหนาวชนิดพิเศษ ที่สถานพักพิงสุนัขจรจัดเมืองอีหลัน จัดทำขึ้นโดยเฉพาะ หลังวัดขนาดแล้วใช้กรรไกรตัดเพื่อให้สุนัขสวมใส่ เพียงไม่กี่นาทีก็ได้เสื้อตัวหนึ่งที่ใช้กันหนาวได้ ประชาชนยังบริจาคเครื่องทำความร้อนและอาหารบำรุงให้สุนัขด้วย ฤดูหนาวปีนี้ สุนัขได้รับความอบอุ่นโดยไม่ต้องทนความหนาวเหน็บหลิวปี้หยางหัวหน้าสถานพักพิงสุนัขบอกว่า
我们好会运用民众所捐的这些旧的
พวกเรานำเอาสิ่งที่ผู้บริจาคมาใช้ประโยชน์ทำเสื้อให้สุนัขเป็นการรีไซเคิลเสื้อผ้า
废弃的衣服，那做一些改造，然后让狗狗可以穿上。
อากาศหนาวในช่วงที่ผ่านมาสร้างความทรมานอย่างยิ่ง ปลาที่เกาะเผิงหูโชคร้าย ตายเกลื่อนที่ริมชายหาด เดินไปไม่กี่ก้าว จะเห็นปลาหลากหลายอยู่บนพื้นทราย ราวกับว่าที่นี่คือตลาดปลา คุณหลี่ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่ามาเก็บปลาไปกินตัวโตกว่าหนึ่งกิโลกรัมก็มี
对，那最大的体型大概有多大呢？
大概一公斤多吧。
一公。
วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา อุณหภูมิน้ำทะเลลดต่ำเหลือ สิบสามจุดหก องศาเซลเซียส ปลาตายเพราะทนอากาศหนาวไม่ไหว กระแสลมหนาวมีความรุนแรง ประชาชนจะต้องรักษาความอบอุ่นร่างกายให้ดี รจรัตน์ ยนต์สุวรรณ Rti Thai ไต้หวัน